เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Big Boss What the Fuck กับเกม FIFA ยี่สิบเอ็ด Career Mode หรือโหมดผู้จัดการทีมนั่นเองนะตอนนี้เนี่ยเรามาถึงครึ่งฤดูกาลแล้วครับเรียกว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนั่นเองนะ part ที่แล้วเนี่ยเราได้เซ็นสัญญานักเตะเรียกว่าปาดหน้ามาเลยก็คือแจ็คกิริชนะฮะโอ้โหปาดมาในราคา สามสิบห้า ล้านยูโรโคตรถูกถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางด้านจอร์จิโอไวนาดุมนะครับจากลิเวอร์พูลเนี่ยไปสู่ปารีสเรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลคิดยังไงถึงขายให้ปารีสราคาประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรนะเป็นการเสริมอาวุธให้กับปารีสด้วยเพราะว่าได้เล่น ฟุตบอลยุโรปทั้งคู่เลยไม่รู้เหมือนกันว่าคิดยังไงนะส่วน top deal ในมกราคมนี้นะก็จะมีลูก้าดีนนะครับก็คือแบ็กซ้ายของเอเวอร์ตันเนี่ยย้ายไปสู่เรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็อีกคนนึงก็คือริยาดมาเรสฮะจากแมนซิตี้เนี่ยสู่จูเวนตุสด้วยราคา หกสิบหกจุดห้า ล้านยูโรนั่นเองนะแล้วก็แล้วก็มูคิเอเล่นะครับจากไลซิกนะฮะไปสู่ทางด้านของลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาเลยฮะบอกเลยว่านี่ขนาดตลาดกลางนะตลาดกลางปีเนี่ยยังดุเดือดขนาดนี้เลยนะครับบอกเลยว่าแหมมันซื้อไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับทีมต่างๆเองส่วนทีมเราเนี่ยรอการตอบกลับของ scout หลายคนเลยเดี๋ยวผมพาทุกคนไปไล่ดูนะครับไอคนบนๆเนี่ยทุกคนน่าจะได้รู้ไปแล้วแหละว่ามันมีใครมากนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างล่างๆนะโอลิวัตกิ้งนะครับบอกเลยว่าไอกองหน้าชาวอังกฤษคนนี้นะผมเล็งไว้นะคือเดี๋ยว scout เนี่ยเขาส่งรายงานแล้วดู stat นะ stat balance จัดๆดูดิความเร็ว ความคล่องตัว balance การกระโดด stamina strength ถือว่าไม่ได้สูงโดดนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ balance ครับคือตอนนี้เนี่ยผมกำลังคิดว่าผมอาจจะขายมักซิยาวออกไปมักซิยาวเป็นกองหน้าตัวสำรองของคาวานี่อยู่นะครับแล้วก็อาจจะซื้อวัตกิ้งมาอาจจะโยกแรดฟอร์ดไปเล่นหน้าเป้าแทนนะเพราะตอนนี้เรามีแจ็คกิริตมาเป็นปีกซ้ายเรียบร้อยแล้วนะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแต่อาจจะเป็นปีหน้าปีนี้อาจจะต้องใช้แผนนี้ไปก่อนเนื่องจากเรายังอยู่ในเส้นทางการแข่งขันอยู่เดี๋ยวปรับเปลี่ยนเนี่ยมันจะเละสำหรับวัตกิ้งเนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้ซื้อในช่วงมกราคมนี้นะฮะทุกคนถ้าเกิดไม่มีทีมไหนมาจ้อแจ๊เหมือน อี พี ที่แล้วที่มีมิลานมาจ้อแจ๊กิริชของเราฮะถ้าเกิดไม่มีใครมาจ้อแจ๊วัตกิ้งผมอาจจะปล่อยไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวปลายปีเรามาดูกันนะครับส่วนเซนเตอร์ที่ผมเนี่ยกำลังลังเลแล้วก็เปิดให้ทุกคนแนะนำมาก็มีเยอะแยะมากมายนะ อ่ะผมเลือกแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะสมกับทีมนะก็มีเปาตอเรสนะครับเปาตอเรสก็เนี่ยกองหลังสเปนทรงเดียวกับปีเก้เลยแล้วก็ มีเบนไวท์นะครับเบนไวท์กองหลังของด้านของไบรตันนั่นเองนะแต่ เจ้าเบนไวท์เนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งครับคือมันไม่เชิงตัวเล็กมันหนาจริงแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไม่สูงเท่าไหร่นะลูกกลางอากาศอาจจะมีปัญหาได้นะครับแล้วก็ทางด้านของคาบักใช่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับมีคนแนะนำมาเยอะเหมือนกันนะเป็นกองหลังของชาวเก้ตุรกีนั่นเองครับก็ดู stat แล้ว potential โหดจัดๆเลยนะแล้วก็อีกคนนึงที่ผมเนี่ยก็เอนใจไปให้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีคนแนะนำมาเยอะเหมือนกันก็คือโซยุนชูนะครับไอตัวนี้เนี่ยก็ดูดูเหมือนกันนะเป็นสาย stopper โคตรโหดนะครับของนาเลสเตอร์ซิตี้นะ ถ้ามาคู่กับอุปาเมกาโน่จริงๆก็เฟี้ยวฟ้าว แล้วก็แบ็กซ้ายนะครับ อนาคตไกลอย่างอาฟองโซเดวีสนะฮะ ชาวแคนาดา โอ้โห ไม่มีใครไม่รู้จักหรอกครับ ผมแม่งอาราบาร่างสองนะ บอกเลยโคตรโหด ไอเด็กคนนี้นะ แต่ต้องมาดูราคากันว่าจะแพงหรือเปล่า ถ้าเกิดซื้อได้อาจจะไปอยู่ในช่วงของตลาด อ่า เรียกว่าจบฤดูกาลนะครับ อาจจะซื้อทุ่มสูงๆหน่อย แล้วก็อาจจะเอาลุคชอขายไปนะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนทีมใหม่ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามีนักเตะหลายคนที่เราไม่ได้ใช้เลยนะ ไอ้เจ้าปีกตัวนี้เนี่ยผมทำให้ผมนึกถึงแรนกิกเลย แบบเป็นไม่ใช่พวกที่เร็วมาก แต่ว่าไปได้เรื่อยๆเนี่ย แล้วก็ถนัดเท้าซ้ายค่อนข้างที่จะดุดันเลยทีเดียวเชียวนะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเอง แล้วชาวอังกฤษด้วยผมชอบชาวอังกฤษนะ ก็น่าจะปั้นได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากเลยอเล็กซานเดอร์ไอแซคนะ ไอตัวนี้ก็เป็นกองหน้าตัวเป้าที่แมนยูเนี่ยเรียกว่ามีข่าวมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเนี่ยคือไอแซคนะ แล้วดู speed ต้นนะ potential มันโคตรดุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราอาจจะซื้อมานะครับ เนื่องจากความเป็นจริงแล้วฮาแลนด์เนี่ยน่าจะซื้อยากหน่อยเพราะว่ามัน หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านยูโรไงโอ้ถ้าซื้อเนี่ยอาจจะต้องทุบหม้อข้าวหม้อแกงเลยนะ ไม่น่าจะไหวนะทุกคน <laughs> แต่ตอนนี้นะมีทีมดอร์ทมุนด์นะครับที่ส่งเรียกว่า offer เข้ามาเพื่อที่จะดึงเจ้าเฟร็ดของเราไปนั่นเองนะฮะ เอาจริงๆตอนนี้ผมว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เฟร็ดด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราขายในราคานี้นะครับ แล้วก็เอาเงินมาสมทบเพื่อที่จะซื้อนะครับ ตัวเอามาใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เพราะว่าเฟร็ดเนี่ยก็เรียกว่าลงแบบนับนับนัดได้เลยอะ่ะแทบไม่ได้ลงเลยเช่นเดียวกับไบยี่ด้วยแต่ไบยี่ผมยังไม่ขายแล้วกันจะไปขายตอนปลายปีนะครับแต่ว่าเฟร็ดเนี่ยผมอาจจะต้องปล่อยเขาไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกองกลางเรามีทั้งฟันเดอร์เบกซากาเรียมาติดแล้วก็แม็กโทมิเนมันสี่ตัวแล้วไงแล้วก็ถ้ามีเฟรดอีกคนก็เป็นห้าตัวซึ่งมันก็โอ้โหมันน่าจะเยอะเกินไปนะแล้วก็ไม่น่าจะได้ใช้นะส่วนเฟรดนะผมก็อาจจะต้องปล่อยเฟรดนะแต่ขอต่อราคานิดนึงแล้วกันเขายื่นมา สามสิบจุดห้า ล้านยูโรใช่ไหมผมขอต่อเป็นสามสิบห้าล้านยูโรได้ไหมอะ ถ้าได้ราคานี้ปิดบัญชีแล้วก็จบเลยนะครับเฟรดก็จะได้ไปอยู่ดอร์ทมุนด์เรียบร้อยนะอ่าฮะเรียบร้อยครับโอเค โอ้โหจบง่ายจริงๆฮะคุยกับดอร์ทมุนด์นะครับแล้วทำไมเราไปคุยซันโชเขามันนานนะวะ <laughs> จ้างบิ๊กบอสว่าแต่ฟักไปคุยให้ไหมเอ็ดวูดเวิร์ด <laughs> โอ้โหเดือดจัดจัดโอเคครับเฟสก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ออกจากโรงละครแห่งความฝันของเราไปนั่นเองนะก็ไม่น่าจะมีอะไรปัญหามากมายนะตามนี้นะมีดิวยืมบูเอนเดียเข้ามานะครับเออทางด้านของบูเอนเดียเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกผิดพลาดที่ซื้อมานะ อ่าแล้วอาจจะปล่อยเขายืมแต่ว่าโอ้โหเลเวอร์คูเซ่นมันกะเอาใช้คุ้มเลยหรือเปล่าเนี่ยมันยืมสองปีเลยนะฮะ โอ้โหถ้ายืมปีเดียวหรือว่า short term ครึ่งปียังพอเข้าใจได้แต่ยืมสองปีเลยเหรอเลเวอร์คูเซ่นมึงบ้าหรือเปล่าอ้าวถ้ายืมสองปีแล้วมี option ซื้อขาดได้ไหมเดี๋ยวเราลองให้ยืมเป็น short term ได้ไหมอ่ะถ้าสัก short term ก็คือครึ่งปีนะครับอ่าดูเหมือนว่าเขาจะโอเคนะครับแล้วก็มาตกลงการจ่ายค่าเหนื่อยกันนะครับ แมนยูจ่ายหกสิบเลเวลจ่ายสี่สิบเหรอเอ้ยเดี๋ยว แกเป็นคนใช้ทำไมจะต้องจ่ายเยอะอ่ะเอาห้าสิบห้าสิบแล้วกันนะครับห้าสิบได้ไหมโอเคงั้นหมายความว่าอิมิเลียโนบูเอนเดียนะครับเราจะปล่อยให้เขาไปยืมกับเรเวอร์คูเซ่นครึ่งปีนั่นเองนะครับก็คือมกราถึงจบซีซั่นแล้วเขาก็จะกลับมาสู่ทีมอีกครั้งส่วนดิวอีกหนึ่งดิวอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์มีเรอัลมาดริดนะครับส่งดิวเข้ามานะครับตอนนี้เนี่ยแม็กไกวร์ยังเป็นกองหลังตัวหลักอยู่ถ้าผมขายนะตอนนี้ผมจะหาใครมาไม่ทันนะสิแล้วที่เหลืออยู่ก็จะมีไบยี่กับตนเซเบ้ซึ่งผมยังฝากผีฝากไข้ไม่ได้นะตอนนี้ก็จะมีงั้นเราปฏิเสธไปก่อนแล้วกันนะสำหรับแม็กไกวร์ดิวของมาดริดนั่นเองนะเรียบร้อยนะครับเฟสนะครับก็ได้ย้ายไปซบดอร์ทมุนด์เรียบร้อยนะครับในช่วงกลางปีนะฮะ ส่วนอเล็กซานเดอร์ไอแซคนะฮะก็ได้ทำการ scout ส่งฉบับสุดท้ายไว้เรียบร้อยแล้วว่านักเตะเนี่ยมีค่าตัวเท่าไหร่นะค่าตัวของไอแซคอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่ล้านยูโรเท่านั้นเองก็ประมาณสามสิบล้านปอนด์ใช่ไหมซึ่งดู stat แล้วก็ดูมีความสมส่วนดีนะฮะแต่ว่าต้องไปเปรียบเทียบกับทางด้านโอลี่วัตกิ้งนะว่าสองคนนี้เนี่ยเราจะเอาใครดีนะงั้นถือว่าเก็บเข้าสมุดไปก่อนแต่ว่าเรายังไม่เซ็นแล้วกันนะ ไอ้ที่ยืนอยู่ข้างๆโยริสนี่คือรามอสใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมสเปอร์เสริมรามอสใช่ไหมโอ้โห มันเล่นของแข็งจัดเลยอะรามอสมาอยู่สเปอร์เลยครับโอ้โหเอาแล้วนะโอ้โหพรีเมียร์ลีกลุกเป็นไฟนะรามอสย้ายมาอยู่สเปอร์แล้วโอ้โหเอาเรื่องจะจัดเขาเสริมกันสนุกสนานแต่ก่อนจะไปเสริมตัวอะไรกันต่อฮะเดี๋ยวเรามาเจอกับเวสต์แฮมนัดนี้ก่อนนะครับเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับผมเราอยู่อันดับสองห่างกับลิเวอร์พูลสองแต้มเท่านั้น
Big interest in Marcus Rashford.
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่โอลด์แทรฟฟอร์ด
In fantastic form and the top scorer in the league.
นะครับผมในนัด พรีเมียร์ลีกนัดที่ยี่สิบห้า
Can he add to his tally today?
นะครับผม
Live on E A T V.
เจอ กับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับในบ้านนะนัดนี้แมนยูมีความสำคัญเนื่องจาก
Well, everyone is happy here at Old Trafford for the time being.
ถ้าชนะ เนี่ยอาจจะได้ขึ้นไป อยู่อันดับหนึ่งชั่วคราวก่อนลิเวอร์พูลจะเตะนั่นเองนะฮะต้องทำแต้มไล่ลิเวอร์พูลให้ทันนั่นเองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะ
It's
สำหรับช่วงกลางฤดูกาลนะก็เรียกว่ามี หลายทีมซื้อขายก็อย่างเมามันเลยฮะ แมนยูก็ได้ตัวอย่างแจ็คกิริชเข้ามานะครับแล้วก็ขายทางด้านของเฟร็ดออกไปนะครับบูโน่แฟนเดสครับก็รับปลอกแขนไปอย่างยาวๆเลยฮะ ยังคงมีความเป็นผู้นำอย่างต่อเนื่องครับสำหรับบรูโน่แฟร์นันเดส เดวิดมอยฮะโอ้โหนี่คือตำนาน The Chosen One นะผู้ที่ถูกเลือกจากอเล็กซ์เฟอร์กูสันนั่นเองฮะ มาอยู่เวสต์แฮมซะแล้วนะครับแล้วก็คุมยาวๆไป วันนี้เจอกับทางด้านของเวสต์แฮมไม่ง่ายนะฮะเพราะว่าเวสต์แฮมมีนักเตะที่มากมากความสามารถค่อนข้างเยอะนะครับถึงจะเป็นทีมที่ดูไม่ค่อยมีชื่อชั้นสักเท่าไหร่นะแต่ว่าด้วยนักเตะที่มองลงไปลึกๆเนี่ยบอกเลยว่าดุทุกตำแหน่งฮะ แมนยูไนเต็ดครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ฮะเฮนเดอร์สันเป็นประตูนะครับวานบิซาเก้าปาเมกาโนแม็กควายลูกชอนะครับแล้วก็ฟันเดอร์เบกซากาเรียเฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็หน้าสามตัวเป็นเอ็ดเวิร์ดมาซิยาวแล้วก็แรดฟอร์ดนั่นเองนะครับขออภัยแบ็กซ้ายเป็นเตเลสไม่ใช่ลูกชอนั่นเองลูกชอเป็นสำรองนะส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเองครับมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง ครับก็กองหลังก็คือวิสตันรีดนะฮะแล้วก็ออฟบอนน่าครับกองกลางก็มีเดแคนไรส์กับมาร์คโนเบิลนะส่วนหน้าก็เป็นเซบาสเตียนฮันแลนะครับ ก็ฮันแลนี่มีความคล่องตัวอยู่นะสูงใหญ่ก็ต้องมาดูครับว่าแม็กควายจะรับมือยังไงฮะเกมจะเริ่มแล้วครับแมนเชสเตอร์จะเขี่ยจากซ้ายไปขวามาที่ดอนนี่ฟานเดอร์เบก มาที่ มาคัตเอ็ดเวิร์ดมาคัตเอ็ดเวิร์ดตัดเข้าในไปที่บูโน่ฮะ บูโน่ออกซ้ายไปที่เตเลส เตเลสออกมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดคล้องกลับมายัดเข้าไปที่เตเลส เตเลสกับแรดฟอร์ดเล่นกันอยู่สองคนถือว่าเตเลสนี่ปรับตัวได้ดีมากฮะและเป็นตัวจริงยาวๆเลยครับวันบิซาก้ากำลังจะพยายามต่อขึ้นมาแต่แมนยูก็บีบแล้ววันบิซาก้าปั๊มลูกนี้อุปาเมกาโนตัดขึ้นไป แล้วโดนปั๊มขึ้นมาสำหรับตรงนี้บูโน่เฟนเดสฉกมาสวยๆแล้วเห็นทางด้านของข้างล่างวิ่งแล้วมาคัตเอ็ดเวิร์ดมีความเร็วเอ็ดเวิร์ดเปิดไปเสาสองแล้วแรดฟอร์ดยิงเรียบร้อยแล้วโอ้โห มารอบเดียวครับแต่ว่ามันเข้าไปเลยครับโอ้โหต้องชมเลย เดี๋ยวทุกคนมาดู replay speed ของมาคัตเอ็ดเวิร์ดนะโอ้โหดูครับวิ่งแซงเห็นเห็นนะ โอ้โหแล้วเปิดลูกนี้คือคมๆแล้วแรดฟอร์ดตั้งขารอเลย ไม่ต้องยิงอะไรมากให้มันสวยงามแต่ว่าเน้นเข้าไว้ก่อนนะสำหรับมาคัตแรดฟอร์ดนะดูฮะแค่ตั้งขารอบอลชิ่งขาแล้วแล้วก็เข้าไปเลยครับ ได้สวนขึ้นมาครั้งเดียวแล้วเป็นประตูแล้วแมนยูโหร้อนแรงต่อเนื่องฮะหนึ่งศูนย์แล้วครับจากมาคัตแรดฟอร์ดขึ้นนำเร็วตอนนี้เป็นดาวซันโวเดี่ยวๆเลยก็คือสิบแปดประตูในพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะ มาคัตแรดฟอร์ดปีนี้มีลุ้นแล้วครับว่าจะได้เป็นดาวซันโวนั่นเองนะมาคัตแรดฟอร์ดรอเตเลสเติมมาคัตแรดฟอร์ดเห็นเตเลสเติมแล้วเตเลสเบรกกลับมาให้แรดฟอร์ดฟานเดอร์เบก ฟานเดอร์เบกปั่นลูกนี้โอ้โหหลอกปั่นนะแต่ว่ามันชนคานเฉยเลยโอ้โหฟานเดอร์เบกฮะ เอาละครับ ตอนนี้คือเวสต์แฮมน่าจะหล่อนะโดนหนักๆเลยแล้วเตเลสหม่งมาได้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดส่งให้มาซิยาวมาซิยาว มาซิยาวพยายามจะ ส่งหรือว่าทำอะไรแต่ว่าโดนบังไปได้ฮะฮันแลได้บอลแล้วแม็กควายพยายามจะขึ้นมาบีบสูงฮะ ต้องเบรกเกมหน่อยฮะสำหรับเวสต์แฮมตอนนี้แมนยูฮึกเหิมจะจัดฮะ ยังเป็น หนึ่งศูนย์ อยู่ฮะยังโชคดีครับสำหรับเวสต์แฮมเดแคนไรท์เปิดติดอีกแล้วโอ้โหแล้วส่งมาให้ทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดแรดฟอร์ด พยายามจะ ดึงจังหวะไว้ แรดฟอร์ดส่งให้บูโน่วิ่งเข้าไปส่งให้แรดฟอร์ดอีกที แล้วความเร็วลูกนี้ไม่เป็นสองรองใครแรดฟอร์ดชิปไปเสาสองแล้วไม่ถึงมาซิยาวแรดฟอร์ดโดนหมกไม่ได้ฮะ ชิงกันสองคน แล้วเจียวมาข้างล่างฟานเดอร์เบกยิงแล้วมันหูมันยิงยากครับเพราะมันติดใกล้ๆเลยโอ้แต่ว่าแมนยูได้ทะลุช่องมาโหแรดฟอร์ดแล้วลูกนี้ขึ้นมาสวนมาเลยเตเลสต้องไปกดดันไว้ก่อนนะไปที่หน้าของสนอตการ์ดสนอตการ์ดยังไม่ได้เปิดแล้วเตเลสเตเลสไม่ยอมฮะโอ้โหเตเลสทำได้ดีมากครับเจอบะโอ้แล้วแทงเข้ามาลูกนี้แล้วฮันแลยิงโอ้โหแต่ว่าติดเฮนเดอร์สันได้เอาละแมนยู แล้วส่งให้ตรงกลางมาชิงกัน หนึ่งสอง แล้วทางด้านของมาคัสเอ็ดเวิร์ดจะวิ่งแต่ว่าเจอทางด้านของเคสเวลโอ้แล้วหลบได้อย่างสวยเลยทางด้านของมาคัสเอ็ดเวิร์ด มาคัสเอ็ดเวิร์ดส่งเข้ากลางแล้วบูโน่เหมือนจะไม่ทันโอ้โหมาสวยครับช่องนี้แต่ว่ามัน ไม่ทันจริงฮะซากาเรียเก็บบอลได้ แรดฟอร์ดแล้วหมดครึ่งแรกไปครับแมนยูได้นำ หนึ่งศูนย์ ฮะแต่ว่ายังคงยิงประตูที่สองไม่ได้ฮะแต่ก็สวนกันไปสวนกันมานะคู่นี้ยังคง ยังคงชี้ชัดไม่ได้ว่าเกมจะเป็นของใครเพราะว่าเกมสูสีมากๆฮะมาดู live score สดนะครับที่แข่งพร้อมกันลิเวอร์พูลนำอาร์เซนอลไป สองศูนย์ แล้วนั่นหมายความว่าถ้าแมนยูชนะลิเวอร์พูลชนะ range ระยะห่างก็ยังคงเป็นสองคะแนนเช่นเดิมนะฮะ ลิเวอร์พูลนี่ก็แข็งจะจัดแล้ว วันนี้อาจจะได้เห็นแจ็คกิริชนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้แล้วแมนยูตัดได้ครับฟานเดอร์เบกฟานเดอร์เบกส่งให้ทางด้านของมาคัสเอ็ดเวิร์ดวิ่งแล้วเอ็ดเวิร์ดบอกมีความเร็วเอ็ดเวิร์ดล็อกล็อกหนึ่งทีเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ด เปิดมาให้ทางด้านวานบิซาก้าแล้ววานบิซาก้าเปิดเข้ามาโอ้โหแต่ว่ามันแรงจัดแต่แรดฟอร์ดยังคงเก็บได้แรดฟอร์ดส่งให้เตเลสเตเลสเปิดไม่มีใครเข้าชาร์จมันแรงไปหน่อยแล้วจะได้สวนครับเวสต์แฮมยูไนเต็ด หมูโนยัดเข้ามาตรงกลางแล้วเล่นกันสองคนไปแล้วครับมาร์ซิยาวมาร์ซิยาวยิงลูกนี้โอ้โหเป็นเฉือนเฉือนออกไป ได้โอกาสหลายๆ ครั้งแต่ในซีซั่นนี้ยังคงทำได้ไม่ดีพอนะครับโอ้ถ้าเป็นคาวานี่ลูกนี้น่าจะได้ลุ้นมากๆเลยนะแต่ว่ามาร์ซิยาวยังคง ลูกเรื่องของรูปจับสกอร์นี่ยังคงทำไม่ดีนะในซีซั่นนี้นะ ตรงกลางโอ้โหเข้าแรงมากสำหรับวานบิซาก้า เราจะเปิดออกตรงซ้ายไปเครสเวลเครสเวลจะได้คอร์สลูกนี้แล้วมาบังลูกนี้โอ้โหแต่ว่าแม็กควายครับ โอ้โหช้ามากเลยครับลูกนี้ โอ้โหในแคนไรท์นะครับกองกลางตัวรับแม่ มันสอดไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงโอ้โหแต่ว่าต้องชมการยิงด้วยแต่ว่าแม็กควายลูกนี้พลาดครับปฏิกิริยาตอบสนองมันช้าไปหน่อยฮะลูกนี้โอ้โหดูดิ โอ้คือเข้าแบบยังแยงอะลูกนี้ก็ คือคือจะด่าเฮนเดอร์สันก็ไม่ได้อะคือมันมาอย่างนี้ก็ต้องยอมรับเลยฮะโอ้โหดูแม็กควายอะอีกแล้วครับหลายครั้งมากที่เขาเข้าจังหวะช้าๆแบบนี้ฮะโอ้หงุดหงิดเลยฮะโค้ชของแมนเชสเตอร์เต็ดนะ เดแคนไรส์โอ้โหไม่ใช่กองหน้าด้วยซ้ำแต่ว่าจะเข้าไปยิงตรงนั้นได้อย่างไรฮะอาจจะต้องมีการ drop บ้างหรือเปล่านะครับโหหลังๆเริ่มที่จะออกทะเลกันนะแม็กควายแล้วแมนยูเปลี่ยนเลยฮะเอาเอเดสันคาวานี่ลงมาแทน อังโตนี่มาร์ซิยาวนั่นเองครับโอ้โหต้องเปลี่ยนแล้วแมนยู เอาแล้วจะได้สวนกลับจากอุปาเมกาโนแล้วยังไงอุปาเมกาโนยังแข็งอยู่ครับอุปาเมกาโนออกมาที่มาคัตเอ็ดเวิร์ดแล้วส่งให้คาวานี่ฮะ คาวานี่เปิดชิปให้แรดฟอร์ดแล้วลูกนี้มาคัตเอ็ดเวิร์ดไม่ทัน ซากาเรียเก็บบอลได้ส่งให้มาคัตเอ็ดเวิร์ด เปิดมาให้วันบิซาก้าได้เปิดแล้วลูกนี้ยังโหม่งออกไปได้นะสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เข้าตรงกลางฟานเดอเบกฟานเดอเบกเห็นแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดพลิก แรดฟอร์ดพลิกไปแล้วครับแรดฟอร์ดพยายามจะหลอกหนึ่งทีแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดหลอกปั่นลูกนี้โอ้โหแต่ว่ามันออกไปเลยอะโหน่าเสียดายครับได้อยู่หน้าประตูนานมากออกบอลหน้าบังอยู่ลูกนี้โอ้โหแต่ว่ายิงเฉียดเสาไป จะส่งทางด้านของนักเตะใหม่อย่างแจ็คกิริชลงมาแล้วเอาแล้วครับแจ็คกิริชมีความสามารถในเรื่องของการเลี้ยงกินตัวนะฮะ เอาไปที่แจ็คกิริชแจ็คกิริชโอ้โหเอาแล้วครับมีความ แล้วปั่นลูกนี้โอ้โหแต่ว่ามันไกลไปหน่อยฮะโอ้โหลงมาได้คึกคักแล้วแจ็คกิริชแมนยูก็เปิดหน้าแรกเหมือนกันนะช่วงนี้แล้วแม็กควายมาปั๊มแล้วฟานเดอร์เบกจะได้สวนจากบูโน่แฟนเดสบูโน่ส่งให้ทางด้านของคาวานี่ลูกนี้มาแล้วคาวานี่ล็อกล็อกมาหนึ่งทีแล้วคาวานี่ยิงเสาแรกเรียบร้อยครับโอ้โห สองประตูต่อหนึ่งฮะเอาเลยครับโอ้โหนี่คือความคมที่แมนยูต้องการนะครับส่วนมาซิยาวให้ไม่ได้นั่นเองฮะโอ้โหแล้วคาวานี่ได้มีโอกาสบอกแล้วครับว่าไม่ปล่อยแน่ๆฮะ เป็นสองหนึ่งเลยฮะจากเอดิสันคาวานี่ฮะ โอ้ลูกนี้ก็ต้องชมอีกฮะ คือความเร็วแกไม่ได้เยอะนะแต่ว่าเชิงแกมีฮะดูครับล็อกหนึ่งทีแล้วหลงไปเลยในแคนไรส์แล้ว ยิงลูกนี้คือยังไงก็เรียบร้อยอะ โอ้โหยัดเข้าไปลูกนี้คือปัดไม่ไหวจริงๆอะมันใกล้จ่อๆเลย แล้วก็ท่าเก่งนะโอ้โหท่าดีใจหลังแล้วจบเกมนะโอ้โหแมนยู เฉือนเฉือนเวสต์แฮมในบ้านนะครับโอ้โหเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักนะแต่ว่าสุดท้ายก็กำสามคะแนนออกไปจากบ้านตัวเองได้นะ โอ้โห การเจอเดวิดมอยมันไม่ง่ายอยู่แล้วครับ เกมรับแน่นๆนะเดวิดมอยแล้วแมนยูก็เอาชนะได้จาก super sub อย่างคาวานี่นั่นเองฮะ ต้องชมอีกแล้วความคมของคาวานี่ฮะ บาเยิร์นนะครับยื่นซื้อบรูโน่เฟร์นันเดสนะแต่ว่าไม่ได้ยื่นซื้อธรรมดาด้วยครับ ทำการ swap deal มาด้วยครับทำการจ่ายเงินต้นที่ แปดสิบเจ็ด ล้านยูโรครับแถมโทมัสมุลเลอร์มาให้โอ้โหแถมคนแก่ไว้กูอีกแล้วบาเยิร์น โอ้โหให้เงินไม่เท่าไหร่แต่ให้คนแก่แต่ว่ายังไงผมก็ไม่ขายนี่คือเบอร์หนึ่งของแมนยูแล้วก็เป็น iconic ของเรานะตอนนี้เป็นกัปตันด้วยฮะไม่มีทางที่จะขายนะครับโอเคเชลซีนี่ปล่อยออกไปเป็นเบือแล้วโอ้โหอับราฮัมซูมาอัสปิโกเอตาโตโมรีนะฮะแล้วก็ชิรูนะครับซื้อดาริบินกับกอเรสกาเข้ามาสองตัวฮะโอ้เยอะจะจัดอ่าทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับซื้อทางด้านของโรมันโยรี่เข้ามาโอเคกองหลังของอิตาลีนะครับลิเวอร์พูลนะครับทำการขายไวนาดุมกับมาติดออกไปนะแล้วก็ได้โมเคียเล่เข้ามานั่นเองนะครับส่วนแมนซิตี้ก็ขายจอห์นสโตนที่เพิ่งทำพลาดใน part ที่แล้วของเรา <laughs> อย่างขำเลยแล้วก็มาเรสนะฮะออกไปเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ หมดเรียบร้อยครับสำหรับ ตลาดมกราคมนี้ครับจะสังเกตเห็นได้ว่าผมไม่เซ็นเยอะนะเพราะว่าช่วงกลางมกราเนี่ยผมถือคติว่าซื้อเยอะเดี๋ยวทีมเสียแล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้ออีกทีตอนซัมเมอร์แบบหนักๆเลยนะอันนั้นน่ะคือการเปลี่ยนทีมแบบจริงจังนะตอนนี้เราเน้นซื้อแบบซื้อได้บางจุดขายได้บางจุดอะไรประมาณนั้นไปก่อนนะเดี๋ยวทีมจะเสียสมดุลนั่นเองนะแล้วก็มาถึงแมตช์ปิดท้ายก่อนจะจบคลิปนี้นะฮะผมก็จะปิดไปด้วยคลิปที่เราจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะบอกเลยว่า ดุๆไปเลยครับเกมนี้แมนซิตี้นะขึ้นนำไปจ่าฝูงเนื่องจากเขาแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนั่นเองนะครับก็บอกเลยว่าถ้าเราชนะนัดนี้ก็ยังคงไม่โดนทิ้งห่างนั่นเองนะจัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะเล่นหลังสามดูนะครับหลังจากมีคอมเมนต์อยากให้ผมเล่นหลังสามจริงๆผมก็อยากลองเล่นนะแต่ผมกลัวผมจะเล่นไม่ได้ไงหลังสามแต่วันนี้จะลองเล่นดูกับระบบหลังสามนั่นเองฮะก็น่าจะเป็นเรียกว่าเรียลลิตี้จัดๆเพราะว่าแมนยูอ่ะโอเล่กุนนาร์โซชาได้เจอทีมใหญ่มันจะเล่นหลังสามนั่นเองนะก็จะมาในระบบนี้เลยฮะหลังสามตัวนั่นเองฮะ มากันแล้วครับผมแมนเชสเตอร์เต็ดเปิดบ้านเจอกับสเปอร์แล้วก็มากับ map หิมะที่ปวดตาอีกแล้วครับโอ้โหมันมาจังเลยว่า map หิมะเนี่ยแต่รู้สึกว่าเอ้ยเสื้อของสเปอร์สวยจังเลยครับมาใน สีเหลืองคาดน้ำเงินนะโอ้ยเท่จัดๆเลยฮะเสื้อสเปอร์เนี่ยแล้วก็วันนี้โอลด์แทฟฟอร์ดหิมะตกแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะฮะ <laughs> ไม่ค่อยเจอนะฮะหิมะตกในโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ย โอ้โหตกก็ตกแบบเกล็ดหิมะนะอันนี้ตกเหมือนแบบว่าไม่เคยตกมาก่อนนะและตอนนี้ทั้งสองทีมก็เดินลงสนามไปที่เรียบร้อยนะครับแมนยูก็ชุดเต็มแน่ๆแต่วันนี้เรียกว่าแมนยูจะมาในระบบใหม่เรียกว่าเป็น สาม ห้า สอง นั่นเองฮะ หรือว่า สาม สี่ หนึ่ง สอง นั่นเองครับแรดฟอร์ดนะฮะยืนหนึ่งในเรื่องของการยิงประตูครับ top score ตอนนี้ที่สองเป็นฮาวิบานขึ้นมายังไงไม่รู้สิบหกประตูครับถือว่าร้อนแรงนะไอเด็กฮาวิบานแมนยูก็มีข่าวสนใจนะ ถือว่าฟอร์ม ตอนนี้แมนยูก็ค่อนข้างที่จะขับเคี่ยวกับลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ได้ดีนะฮะ ต้องมาดูครับว่าเกมนี้จะผ่านไปได้หรือเปล่าผู้รักษาประตูนะครับแมนยูเป็น เด เค อา ครับอารอนวิสก้าเอริกไบยี่วาเมกาโนแม็กควายแล้วก็อเล็กซ์เซเรสนะ กองกลางสองตัวเป็นดอนนี่ฟันเดเบกคู่กับเดนิสซากาเรียหน้าต่ำเป็นบูโน่หน้าเป้าเป็นรัดฟอร์ดกับคาวานี่นั่นเองฮะแมนยูมาแปลกครับระบบสามอ่า สาม สี่ หนึ่ง สอง นั่นเองนะฮะโอ้โห แล้วแจ็คกิริสก็เป็นตัวสำรองฮะอันนี้อาจจะเป็นแผนปราบน้ำมูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนื่องจากแมนยูถ้าเจอทีมใหญ่ก็ต้องเล่นรับและสวนกลับไว้ก่อนนะ ส่วนของสเปอร์นะครับไม่เปลี่ยนระบบอะไรทั้งนั้นนะมา สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ แมตต์โดฮาร์ตี้เป็นแบ็คขวานะครับรามอสตัวใหม่มาแล้วครับแล้วก็ฮอยเบิร์กตรงกลางครับลูคัสมูราเดเลอาลี่ซอนฮึงมินนะแล้วก็แฮร์รี่เคนนั่นเองฮะ โอ้โหวันนี้รามอสได้ลงเป็นกัปตันทีมนะโอ้โหแย่งปลอกแขนมาจากเคนยังไงอะโอ้โห มาถึงก็กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมก่อนเลยครับรามอสกับโยริสเนี่ยฮะบูโน่ก็เอาคืนมาครับกระตุ้นคืนเลย เอาละครับเกมนี้เป็นเกมสำคัญครับแมนยูชนะจะบีบแต้มขึ้นไปถ้าแพ้เนี่ยสเปอร์ก็จะจี้ตูดมาเรื่อยๆฮะ และจะเขี่ยเริ่มเล่นครับแมนยูเขี่ยจากซ้ายไปขวาที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับได้คอร์สหรือเปล่าลูกนี้ตรงกลางไม่มีใครครับ ซากาเรียน่าจะเก็บหูเก็บไม่ได้หูแครี่เคนถือว่าแน่นจะจัดเรเซเรสเปิดโค้งๆเข้ามาแล้วลูกนี้ได้มง อีกแล้วครับอุปาเมกาโน่ได้มงไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแต่ยังคงบังคับให้มันเข้ากรอบไม่ได้โอ้โหแต่ว่าลูกนี้ออกไปไกลเหมือนกันนะถ้ามองมุมนี้นะ เลกิลอนนะเลกิลอนเล่นกับซอนใกล้ๆแล้วซอนโดนวานเดเบกบีบไว้ซอนจะเข้ากลางซิโซโก้ทำได้ดีแล้วตรงกลางซากาเรียโอ้โหโดน ซากาเรียไปแซะเขาแล้วครับเดเรอาลี่โดนไปแล้วมันไส้หรือเปล่าลูกนี้ แล้วใบยี่ปั๊มได้สวยใบยี่เอาแล้วครับเล่นเรียกค่าตัวหรือเปล่าใบยี่ส่งให้ทางด้านของคาวานี่ คาวานี่โอ้โหใบยี่มันเติมไปอย่างนั้นเลยครับโอ้โหอะไรครับใบยี่เกินไปหรือเปล่าใบยี่ใบยี่ล็อกอย่างกับกองหน้าแล้วใบยี่ปั่นลูกนี้โอ้โหใบยี่มันจะทำเองกินเองเหรอวะน่ะ โอ้ใบยี่มายังไงแอะลูกนี้โอ้โหมันแบ็กจอมบุกเลย เอาละครับแล้วมูร่าจะได้บุกเจอเอเล็กเตเลสมาขวางไว้ก่อน ซากาเรียส่งมาที่ตรงนี้ส่งให้เตเลสต้องชม คาวานี่ชิงได้สวยครับเตเลสล็อกเข้ามาข้างในเตเลสเตเลสเปิดเข้ามาให้บูโน่แฟนเดสแล้วบูโน่ยิงโอ้โหแต่ว่ามันเบาฉลับรามอสนะรามอสยังทำได้ดีอยู่ฮะโอ้โหรามอสมายังไงก็ไม่รู้ครับมาอยู่สเปอร์เฉยเลย วิ่งเลยครับทางด้านของโอ้โหแล้วผู้ตัดสินบอกว่าหมดเวลาไปก่อนนะโอ้โห น่าเสียดายสำหรับแมนเชสเตอร์แต่กำลังจะได้สวนตามระบบเลยฮะ แล้วครึ่งหลังจะมีการเปลี่ยนตัวเลยครับแมนยูดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนมาเป็นระบบเดิมมา สี่ สอง สาม หนึ่งนะตามระบบเดิมนั่นเองฮะโอ้โหรู้สึกว่าครึ่งแรกจะเจาะไม่ค่อย work นะครับครึ่งหลังเลยต้องเล่นระบบเดิมนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วบูโน่มาไล่ลูกนี้แจ็คกิลิชลงมาแทนเอริกไบยี่นะครับในครึ่งหลังนั่นเองนะถือว่าเสี่ยงใช้กิลิชเลยฮะแจ็คกิลิชออกมาที่โอ้โหมันต้องอย่างนี้สิระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วบาบิสกาเปิดเข้ามาโอ้โหแต่ว่าโดนสะกิดไปได้ฮะบูโน่ตัดเข้ามาด้านในโอ้โหซากาเรียเติมซากาเรียเติมแล้วซากาเรียใช้ความใหญ่แล้วซากาเรียยิงลูกนี้โอ้โหแล้วแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดล็อกหนึ่งทีแล้วแรดฟอร์ดยิงยัดเข้าไปเลยโอ้โหซากาเรียลูกเมื่อกี้น่าได้ฟาวล์มากครับโดนสะกิดขาไปหนึ่งทีแต่ผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบนะโอ้โหแม็กควายลูกนี้จะได้มงครับจนการแล้วลูกนี้ยังไงอะโอ้โหคาวานี่ ส่งให้หยอดออกไปโอ้โหแต่ว่าแม็กควายน่าเสียดายจะจัดเมื่อกี้ แรดฟอร์ดได้หันหน้าแล้วแรดฟอร์ดส่งให้บูโน่แล้วแรดฟอร์ดคาวานี่เอาแล้วครับชิงกันสวยลูกนี้แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดเปิดเข้ามาแล้วแจ็คกิลิตยิงลูกนี้มันเบาไปหน่อยอะโอ้โห เปิดเข้ามาให้บูโน่แล้วบูโน่ล็อกหนึ่งทีแล้วบูโน่ลูกนี้มันโล่งๆแล้วบูโน่ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ยอดจริงๆครับบูโน่เฟร์นันเดสฮะกัปตันของเราครับลูกนี้ยิงอย่างคมฮะ คือหมุนหลอกมาได้สำเร็จฮะแล้วยิงซ้ายก็เถอะฮะแต่ว่ามันโอ้โหยิงอย่างนี้ใครจะรับฮะ โอ้โหยิงขึ้นไปเลยฮะ ตุงตะข่ายแบบแน่นๆเลยลูกนี้โอ้โหถือว่าพลิกได้สวยมากครับกองหน้าทำไม่ได้บูโน่บอกเลยทำเองฮะ แล้วแมนยูจะเปลี่ยนทางด้านของแม็กโทมิเนขาโหดลงมาแทนซากาเรียนะครับวันนี้ซากาเรียรู้สึกว่าจะเก็บบอลกลางอากาศไม่ดีเท่าไหร่ฮะ อาจจะต้องเอาแม็กโทมิเนลงมาแล้วนะครับมาบดอัดกับเดเลลี่ตรงกลางครับ อุปาเมกาโนเอ้าอุปาเมกาโนครับโอ้โห โอ้โหคือเสียบ ก็นะ ไอเราก็นึกว่าโดนบอลนะแต่ว่ามันพวดพลาดไปนิดนึงฮะเมื่อกี้ โอ้โหมือลั่นนะทุกคน และแฮร์รี่เคนผู้สังหารจุดโทษ ไม่น่าจะพลาดหรือเปล่าครับลูกนี้ดาบิดเดคา เจอกับแฮร์รี่เคนแล้วแฮร์รี่เคนยิงลูกนี้ไม่เหลือ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เอาจนได้ครับสเปอร์คือความผิดพลาดของกองหลังเองครับน่าจะเข้าพวดพลาดไปหน่อยครับปาเมกาโน่ฮะโอ้ลูกนี้ก็ต้องยอมรับไปเลยครับแล้วแมนยูจากนำสบายๆมาเสมอแล้วเสมอในบ้านด้วยฮะออกมาที่ด้านของมาคัสแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดตัดเข้าในแรดฟอร์ดส่งให้คาวานี่เอ้าบูโน่เฟนเดสแล้วโอ้โหยังไงเนี่ย มายังไงครับลูกนี้โอ้โหผมมองไม่ทันได้แต่กดปุ่มยิงอย่างเดียวฮะโอ้โหมันวิ่งมาจากไหนอะบูโน่เฟนเดส เหมือนจะเป็นการสกัดผิดพลาดครับโอ้โหแล้วดูดิโอ้โหวิ่งมายิงอย่างนี้โยลิสบอกอะไรครับเนี่ย โอ้โหกัปตันของเราง้างมาตั้งแต่ปัตตานีฮะแล้วโอ้โหยิงลูกนี้โคตรดีฮะ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยน่าจะยิงออกไปแล้วแต่นี่คือบังคับให้เข้ากรอบได้อย่างโหดมากฮะ โอ้โห นี่มันคือพลังของบูโน่แฟร์นันเดสครับกัปตันของแมนยูนั่นเองฮะ แล้วจบเกมสักทีครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหเอาชนะอีกแล้วครับเฉือนเจือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปสองประตูต่อหนึ่งฮะโอ้โหทุกนัดมันไม่ง่ายจริงนะช่วงหลังๆอะโอ้โหแต่ละทีมมันดุจริงๆอะ แล้วก็จบกันไปนะครับผมสำหรับ FIFA Career Mode ใน part นี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่อง Big Boss What the Fuck ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปผมจะได้เด้งไปถึงชาวสาวกทุกๆคนนะครับ และว่าเข้าใหม่ๆเข้ามาดูนะเราก็จะได้เป็น community ที่ใหญ่ขึ้นเจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย